สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องเพื่อนๆเบิดสุหมองสุบอนสุผู้สุคนล่ะครับผมบ่ว่าสิอยู่ทางไกลทางไกล อยู่ในประเทศหรือต่างประเทศก็ดีเนาะครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมพ่อใหญ่ชาย มาแล้วก็ฝากกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อใหญ่ชายนำในเด้อครับเด้อส่องหน่อยๆอจอไอแจะ <laughs> หากินเหมาะๆแม่ๆอยู่เลาะๆแหละๆไปพบปานนี้ล่ะครับผมหอจอกอหากินจ๊อกก๊อกแจ๊กแก๊ก <laughs> บ่แม่นห้างหุ้นส่วนจำกัด บ่เว้าหลายยายห่างครับพี่น้องผมมือนี่สิพาพี่พาน้องมาติดวาวตาวาว วาววงเดือนนี่นะครับผมดวงนี้ขนาดสองเมตรเฮ็ดไว้แต่หลายมือละพี่น้อง นี่ครับ ลักษณะโค้งปีกก็เป็นวาวสามส่วนพี่น้อง รายละเอียดกับพ่อใหญ่ชายก็ อธิบายให้พี่ให้น้องฟังในในคลิปก่อนๆผู้ใดอยากรู้รายละเอียดว่าพ่อใหญ่ชายเฮ็ดวาววงเดือนสูตรใดสูตรใดเฮ็ดจังใดนี่ก็ เข้าไปติดตามเบิ่งได้เด้อครับเด้อ ครับผม ตอนนี้ก็กระดาษเฮาก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วพี่น้องนี่เป็นกระดาษปูน ใส่กระดาษปูนติดครับพี่น้องผมเอกลักษณ์บ่าวอุบลบ้านพ่อใหญ่ชายบอกว่า ผู้อื่นเพิ่นผู้ลางคนเพิ่นก็ ใส่กระดาษสีแต่พ่อใหญ่ชายยังทันได้ใส่กระดาษกระดาษสีครับผม เดี๋ยวดวงต่อๆไปก็อาจสิใส่แหละครับผมตัวนั้นก็เป็นขนาดน้อยลงมากครับผมยังทันได้เรียบร้อยสมบูรณ์ดอกบ่าวดวงนี้ ก็เป็นขนาดเมตรแปดสิบครับดวงนี้ อันนี้สองเมตร มาพี่น้องพร้อมแล้วก็มาติดกันเลยครับผม อุปกรณ์ของเฮาที่ใส่ติดกับบ่มีหยังหลายดอกพี่น้องมีแต่กรรไกร กรรไกรกับ กาว กาวที่โอเอล่ะครับผม นี่ครับหนึ่งกระป๋อง ลักษณะการติดของพ่อใหญ่ชายนี่สิ ใส่ทั้งไม้หน้าเอิกลงทาบกระดาษครับพี่น้องผม ไม้หน้าอกลงทาบกระดาษบ่แม่นเอาทั้งปีกมันลงครับผมเอาไม้หน้าอกนั้นไม้หน้าอกลง นี่ครับ วางลงไปเลย โอเคพอดีเป๊ะ ขยับหาตำแหน่งมันพี่น้อง รีดกระดาษให้มันตึงๆให้มันพอดีพอดีกันเด้อครับเด้อ มันจะบ่มีปัญหา จะบ่มีปัญหากับผงลมหรือว่าพื้นที่รับลมมันครับผม จะบ่ตึงบ่ย่อนซ้ำไปกว่ากันให้มัน ตึงซ้ำกันครับผม ตอนนี้ก็เวลาสองทุ่มพี่น้อง ติดว่าวผู้ลางคนเพิ่นสิว่าคือติดกลางคืน ติดกลางคืนก็บ่เป็นหยังพี่น้องบ่ผิด ช่วงเวลานี่คืออากาศมันยังทันได้เย็นเกินไปแล้วก็กระดาษยังทันได้อ่อนเกินไปครับผม แต่ว่าถ้ากระดาษอ่อนเกินไปมาติดว่าวนี่ มันเฮ็ดให้เกิด ปัญหาพี่น้องอย่าอย่าเฮ็ดเด้อพ่อใหญ่ซ่าสิแนะนำถ้าติดตอนกระดาษอ่อนเต็มที่คือจังช่วงเช้าๆจังสีเช้ามืดนี่ครับผมจะมาติด เพราะว่ากระดาษมันอ่อน อ่อนแล้วบัดที่นี่พอเขาติดแล้วนะครับมันก็ติดได้งามอยู่เพราะว่ากระดาษอ่อนมันดัดมันเฮ็ดให้เรียบให้งามได้ดีได้เฮ็ดให้งามนะครับผม แต่ว่า พอมันถือแดด พอมันโดนแดด มันจะตึงคือกันกับหนังหนากองนี่ครับผม ตึงเปี้ยเลย พ่อใหญ่ชายเคยโดนมาแล้วครับผม ก็เลยเอามาฝากพี่ฝากน้องเป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆ ติดกังเว้นค่ายากธุระพี่น้อง มือนี้ก็ไปขายของ หาอยากหากินไปขายลูกชิ้นครับผม ขายลูกชิ้นกลับมาจังเลยมาติด ถ้าหาอะไรกับเปลืองเลยพี่น้องถ้าเก่า พยายามรีดให้มัน พอดีพอดีสม่ำเสมอ จังบ่เปลืองกาว กาวกระป๋องหนึ่งนี่ธรรมดามันสิติดได้อยู่ ดวงหนึ่งกับอีก อีกดวงหนึ่งเกือบเกือบแล้วล่ะ เกือบสี่สองดวงว่ายังไง แต่เขาบ่ติด บ่ติดกาวหนาเกินไปอุดปูดอิดปีด <laughs> อย่าทำอุดปูดอิดปีด บรรยากาศมื้อนี้ก็ อากาศนิ่งครับพี่น้องผมบ่มีลม มันเป็นคือสีฟ้าฝนนี่ สีฟ้าฝนเขามาขัดเขามากวน พยากรณ์อากาศเพิ่นก็บอกว่ามีฝนอยู่ได้ล่ะ แต่บ่ฮู้ว่าสิมีไปฮอดไสเนาะครับ แต่ว่าที่แน่ๆคือ มันเฮ็ดให้ บ่มีลม บ่มีลมวาว ลมวาวไม่มี อดใจรอไปก่อนอดใจรอไปเรื่อยๆดึงลงตึงๆพอดีพี่น้อง ครับ ตึงๆแล้วก็รีดให้สวยๆ ให้มันกระชับกับปีก จะเป็นเนื้อเดียวกันกับปีก ติดเตรียมไว้พี่น้องจักหน่อยลมมา ลมมาได้แล่นโลดได้จวดโลดนะครับผม เตรียมพร้อมไว้มีชัยไปกว่าครึ่ง โอเคครับพี่น้องผมเป็นอันว่าปีกแม่ติดเสร็จสับเรียบร้อย เรียบร้อย นี่ครับ บานนี้เขาก็มาติดเกิ้งบาน ติด ครับพี่น้องผม ก็เป็นอันว่าปีกแม่ปีกหลัก กับ กับเกิ้ง กับวงเดือนติดเรียบร้อยแล้วพี่น้องผมนี่ครับ นี่พี่น้อง ดวงใหญ่ดีวะ <laughs> ส่วนใดที่มันอันนี้ว่าสม่ำเสมอครับกับพยายามรีดเขาดีๆครับผม สำรวจตรวจสอบเบิ่งกาวนำโอเค บานนี้ก็ยังเหลือส่วนหัวพี่น้องบานนี้ เหลือส่วนหัว ตรวจสอบเบิ่งดีๆครับผม โอเค เดี๋ยวเขามาติดส่วนหัวบัดพี่น้อง ครับพี่น้องผมก็เป็นนั้นว่าส่วนหัวนี่เรียบร้อยแล้วครับผม ยั่งตั้งแต่กันส่วนกันกระแทกนี่ครับส่วนนี้ เราต้องเคี่ยนไว้หน้าหนาเพราะว่าส่วนนี้มันสีกระแทกมันสีลงลงอย่างรุนแรง กระแทกพื้นดินครับผม เพื่อบ่ให้กระดาษที่เราติดตาบมันเสียหายครับผมเพราะฉะนั้นเราต้องมาห่อหัวพี่น้องห่อหัว ขั้นตอนสุดท้าย นี่แหละพี่น้องผม ตัดกระดาษประมาณนี้ครับ นี่ ทากาวให้ทั่ว ทาให้ทั่วเลยโอ้ว่าแม่นกาวสีบ่พอ เหลือจนได้พี่น้องผม เหลือไว้ถ้าตาบ ห้าหมองได้มันขาดมันสำรุด ลงมากก็แล่นเลยบาด แล่นใส่ปลาเขาเขียวนี่ละ เขากำลังออกห่วง ไงดีนะมัน ครับพี่น้องผม ก็เป็นอันว่าภารกิจ ติดว่าววงเดือนขนาดสองเมตร นี่ครับ เสร็จสับเรียบร้อยออกมารูปร่างหน้าตาแบบนี้แล้วพี่น้อง นี่ครับผมผู้ใดมีความคิดเห็นมี อันขอตีชมจังไดกะคอมเมนต์เข้ามาเลยครับเด้ออันนี้ล่ะเป็นว่าววงเดือนสูตรพ่อใหญ่ไส้ครับผม นี่ครับ มือได้ร่มมากก็สิไปจวดผ้าพี่ผ้าน้องไปจวดครับผม หลังจากติดแล้วนี่พ่อใหญ่ไส้ก็สิไปดัดปีกเพื่อก่อนเด้อพี่น้องดัดปีกให้มันกอม ให้มันกอมเข้ามานะครับผม บ่ให้ปีกเหยียดถ้าปีกเหยียดแล้วมันสิ มันสิฝืนลมเวลาแลน ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องเบิดสุสุผู้สุคนล่ะครับผมที่เข้ามาติดตามรับชม พ่อใหญ่ไส้ติดว่าววงเดือนครับผมติดมันตอนกลางคืนนี่ล่ะใครบอกมันยาก <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็สิขอลาพี่ลาน้องสับนี้ครับผม ขอกล่าวคำว่า ราตรีสวัสดิ์ครับสวัสดีครับ